มาถึงเรื่องสุดท้ายกันนะคะ ก็ถ้าเราจะเช็คจาก ในส่วนของโจทย์ที่ให้มาว่าทำอะไรไปแล้วบ้างนะคะ ก็คงจะยังขาดเหลือเรื่องนี้ นะคะกรอกภงด1ของเดือนมกราค่ะ สิ่งที่จะต้องไปเอามาเป็นข้อมูลในการกรอกก็คือ แต่นักศึกษาไม่ต้องหยิบนะคะ ดูของครูแล้วกัน ตอนนี้ ให้ดูตามแล้วถ้าอยากหยิบ ไปทำความเข้าใจเพิ่มเติมก็สามารถไปทำได้เองนะคะ จำได้ไหมคะว่าเรามีการจ่ายเงินเดือน แล้วก็มีการหักภาษีหน้าที่จ่ายไว้ เราก็มาดูว่า ในส่วนของ การที่เรา มีการ จ่ายเงินเดือนทั้งหมดพนักงานเรามี2คนเงินเดือน 70,000 แล้วก็มีหักภาษีไว้คนหนึ่ง200 100 แล้วก็รวม300เราจะใช้ข้อมูล ประมาณตรงนี้นะคะไปกรอกภงด1นะคะ นี้ เวลากรอกนะคะเนื่องจากภงด1เนี่ยมี2ใบ แต่ฟอร์มของ สรรพากรถ้ามี2ใบควรจะกรอกใบหลังก่อนเขาเรียกว่าใบแนบ เพราะว่าใบข้างหน้าเป็นใบสรุปถ้าเราไม่มีข้อมูล รวมทั้งหมดสรุปว่าอะไรยังไงเราจะกรอกข้างหน้าลำบากนะคะดังนั้นขอแนะนำว่า เอาใบหลังมาดูก่อน เรียกว่าใบแนบค่ะ นักศึกษาก็กรอกข้อมูลลงไปนะคะบริษัทเราชื่อ UTCC จะมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรจำง่ายมาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็0 4 ตัว แล้วก็อย่าลืมเขาให้กรอกอะไรที่กรอกได้ นะคะสาขาสำนักงานใหญ่เนี่ยก็กรอกไป ตัวนี้ต้องติ๊ก นะคะเงินได้ที่เราจ่ายให้พนักงานจะเป็นมาตรา 40 วงเล็บ 1 คือเงินเดือนค่าจ้างกรณีทั่วไปนะคะอันอื่นเนี่ยจะมี เงื่อนไขที่พิเศษขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นติ๊กตรงนี้ค่ะ พยายามติ๊กให้ครบนะคะ ติ๊กเกินก็ไม่ได้ติ๊กขาดก็ไม่ได้นะคะ เนื่องจาก ในแผ่นหนึ่งเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมีประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 แผ่นหนึ่งจะกรอกได้8คนถ้ากิจการใดมีพนักงานมากกว่า8คนก็จะต้องทำหลายๆแผ่นแต่ของเราสมมุติมีแค่2นะคะ ดังนั้นเราก็ตัวนี้จะเป็นแผ่นแรก และในแผ่นเดียว นะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะมาเขียน2คนนี้ โดยเอาข้อมูล จำได้ใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่ให้ดู ก็คือ ข้อมูลตรงนี้ค่ะ ตรงนี้3ช่องนี้มากรอก อันนี้ขอให้นักศึกษาไปดูเองนะคะ เพียงแต่ว่าจะทำให้ดูอย่าลืมต้องกรอกเยอะหน่อย พยายามฟังให้เข้าใจดีกว่านะคะ วันนี้ค่ะวันเดือนปีที่จ่ายเนี่ยเราจ่ายให้เขาตั้งแต่ 30 มกราคม 62 ทีนี้บังเอิญถ้าจะจำได้นะคะ ก็คือ ธนาคารเนี่ยระบบเขามีปัญหาเขาก็เลย ยังไม่ได้โอนเงินเข้าแต่ไม่เกี่ยวอะ เราบอกว่าเราจ่ายเมื่อไหร่นะคะก็คือเมื่อนั้นปัญหามันอยู่ที่ธนาคาร ยอดเงินเดือนนะคะของแต่ละคนแล้วก็ยอดภาษี สำหรับเงื่อนไขตรงนี้สำคัญมากนะคะที่ต้องติ๊กเพราะมันจะมีเงื่อนไขว่า เราบริษัทหักไว้หรือออกให้ตลอดไปหรือออกให้ครั้งเดียว ซึ่งแนะนำว่า หักหน้าที่จ่ายจะง่ายกว่า เพราะถ้าหากบริษัทออกภาษีให้พนักงาน มันจะต้องวนกลับมาเป็นเงินได้แล้วก็คำนวณโอ้โหยากมาก เพราะฉะนั้นต้องใส่ตรงนี้ด้วยค่ะ11ก็จะยืนยันว่าเราหักหน้าที่จ่ายนะ ต่อจากนั้นก็รวมยอดลงมา พยายามเขียนที่หลักๆไว้ก่อนนะคะส่วนอันไหนที่ยัง ไม่ครบก็ไปเขียนเพิ่มเติมได้ นะไม่อย่างนั้นฟังของครูเสร็จปุ๊บนี่เราเสร็จเลยนะส่งพร้อมส่งเลยนะ อันนี้ก็ เช็คก่อนดีไหมอยากได้คะแนนเก็บเต็มป่ะนะคะตัวแฟ้มเนี่ย แล้วเซ็นชื่อค่ะทีนี้ ขอให้ทุกคนเป็นการเงินแล้วกันนะคะ ทุกคนเป็นการเงินลงวันที่7 กุมภาพันธ์ 62ที่จะนำไปส่งเดือนหน้า ทีนี้พอได้ใบหลังปั๊บใบแนบเสร็จปั๊บก็เอาข้อมูลตรงนี้ค่ะมากรอก ในใบสรุปข้างหน้านะคะ เช่นกันค่ะอยากแนะนำว่าตรงช่วงนี้ขอให้ไปกรอกเองติ๊กๆไว้เลยค่ะว่าต้องกรอกอะไรบ้างนะคะแล้วก็ชื่อที่อยู่บริษัทให้ครบถ้วนมาดูฝั่งนี้ดีกว่า ที่สำคัญมากๆก็คือจะต้องบอกพศ นะคะปีนี้พศ 2562 เงินเดือนที่จ่ายเป็นเดือนมกรา แล้วก็ตรงนี้ต้องติ๊กว่ายื่นปกตินะคะอยากให้ทำตามตรงนี้เพราะมันสำคัญมากส่วนข้อมูลอื่นๆตรงนี้ ไปกรอกให้ครบก่อนส่ง นะคะมีเวลาอีกมากมายค่ะ แล้วก็ ใบแนบที่แนบมานี้นะคะคือ1แผ่นก็คือตัวนี้ เรามีแผ่นเดียวถูกไหมคะ ไว้มันจะสอดคล้องกันหมดเลยค่ะ อื่นๆนะคะครูเชื่อว่าครูได้อธิบายไว้อย่างดีแล้วในวิดีโอ แต่เนื่องจากเวลาที่เราบรรยายเสริมมันค่อนข้างจำกัดถ้าหากใครคิดว่าอยากมีทางลัด เราก็คงเข้าใจได้ในระดับหนึ่ง แต่ครูขอชื่นชมคนที่ดูวิดีโอครูด้วยความตั้งใจ มันเป็นกำลังใจมากๆเลยค่ะครูทุ่มเททำแต่คนดู มีดูบ้างไม่ดูบ้างไม่ตั้งใจดูซะส่วนใหญ่นะคะมันก็ทำลายความรู้สึกพอสมควร แต่ไม่เป็นไรนะคะครูมีหน้าที่ทำให้เด็กครูก็ทำต่อไป ก็จะมีเด็กที่เป็นกำลังใจให้ครูอยู่พอสมควรนะคะ เราก็มาเขียนดูว่าจำนวนลาย2ลายนะคะ เงินได้ทั้งหมด 70,000 นะคะ เอาที่ ใบแนบมา ก็300นะคะ มีอย่างอื่นอีกไหมนะคะ ก็ไม่มีเนาะ มีเงินได้ จ่ายทั่วไปประเภทเดียวรวมลงมา อันนี้ก็ง่ายมาก ไม่มีเงินเพิ่มนะคะ คือถ้าเราอ่านพยายามเข้าใจเขาเนี่ยสรรพากรจะออกแบบฟอร์มได้ค่อนข้างดี ถ้าเข้าใจก็จะกรอกได้ไม่ยาก แต่ต้องมีสติในการกรอกนะคะ เซ็นชื่อค่ะ แล้วก็ให้พวกเราเป็นการเงิน 7 กุมภาพันธ์ 62 อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ภงด1ค่ะ ไปกรอกให้ครบถ้วนก่อนที่จะใส่แฟ้มนะ เดี๋ยวให้เจาะแป๊บหนึ่ง ทีนี้ต่อมาค่ะ จะเป็นภงด53ภงด53เราจะต้องก็ถือว่าเป็นการหักหน้าที่จ่ายเดือนนี้ค่ะ กี่ราย ให้ไปเอาที่ไหนดีนะนะคะ เอาในแฟ้มภาษีดีกว่านะ นี่นะคะ เรามาเปิดที่แฟ้มภาษีเลข8ค่ะ เราจำได้ไหมเอ่ย มันจะมีใบเหลืองๆนะคะ ใบเหลืองๆคือการหักหน้าที่จ่าย ซึ่งมันสองใบแรกให้กับลูกค้า โทษทีไม่ใช่ลูกค้า คนที่เราหักเขาอะค่ะ แล้วก็ใบ นะคะ ใบที่3คือใบนี้ค่ะ เอามาใส่แฟ้มภาษีไว้ มี2ใบนะ เดือนนี้มีหักหน้าที่จ่าย 2อัน แล้วก็อีกใบหนึ่งที่ไม่ชัดที่สุดให้ผู้สอบไว้ดูนะคะ ไปปะ voucher เอาละค่ะ เรามีการหัก2คน มาทวนกันหน่อยนึงนะคะ อาจจะดูยากนิดนึง ต้องกดหนักๆนะ ใบแรกเนี่ยหักใครเอ่ย ก็จะหักอยู่ที่โทษทีบริษัท IA ค่ะ เป็นค่าซ่อมนะคะ ซ่อมบำรุงเนาะ แล้วก็ตัวใบที่2เห็นไหมคะ สังเกตดูว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องไปกรอกในภงด53ตามนี้ ลำดับ1ก็1นะคะ ลำดับ2ก็2ต้องตรงเป๊ะ อันที่2เราหักบริษัทฟูจิไว้ เพราะว่าจ่ายค่าบริการซ่อมบำรุง ซ่อมเครื่องถ่ายเอกสาร เอาละค่ะ ไปหยิบภงด53มา เช่นเดียวกันค่ะภงด53ก็มี2ใบ ดังนั้นเอาใบแนบมาก่อนนะคะ ในใบแนบนี้ เราก็จะกรอกนะคะเลขประจำตัวของเรา แล้วก็สาขาลงไป หน้า1 2มันจะมี3 4 5 6หน้าหนึ่งจะกรอกได้6รายการที่มีการหัก ถ้าเดือนใดเกิน6ก็ต้องเป็น2ใบ3ใบไปเรื่อยๆแต่อันนี้เรามีแค่2รายการเอาลื <laughs> มกรอกโอเค ก็ไม่เป็นไรต่างคนต่างไปกรอกก็แล้วกัน ดังนั้นถ้าเรามีแค่2รายการมันก็จะเป็นแผ่นที่1ใน1แผ่น ก็มากรอกเลยนะคะ อันนี้นักศึกษาเข้าไปกรอกทีหลังเดี๋ยวครูก็จะไปกรอกให้สมบูรณ์เช่นกัน นะ แล้วก็ วันที่หักดูตามนี้ค่ะ ดูนี่ วันที่ เอาใบหลังก่อนนะใบที่1ก่อนเวลาเราเขียนเลข1ตรงนี้นะคะ มันก็จะต้องเท่ากับ1ตรงนี้ค่ะ ในภงด553นะคะ IA เราหักเขาเลขอะไรชื่อที่อยู่ยังไงนะคะ วันที่10คือตรงนี้ค่ะ นะคะ ก็จะกรอก ตรงนี้ นี่ค่าบริการจะเขียนว่าค่าซ่อมบำรุงอะไรก็โอเคนะคะแต่ให้ใส่ร้อยละ3ด้วยค่ะ ว่า 5,000 หัก150ก็คือร้อยละ3ใส่เงื่อนไขคือ1เหมือนกันค่ะ หักหน้าที่จ่ายนะจ้า คนที่2ก็เหมือนกันนะคะไปเอาใบ2มานี่ค่ะ เป็นรายที่2นะจ๊ะ มันก็ต้องตรงนะคะสรรพากรเขาเช็คได้เลยมัวเปล่า วันที่20ค่ะ นะคะ เป็นค่าซ่อม เขียนค่าซ่อมค่าบำรุงก็ได้ค่ะหัก 3% 10,000หัก300ก็เป๊ะตามนี้ค่ะ นะคะข้อมูลนะ ถ้าไม่เข้าใจ ไปดูวิดีโอ หมายถึงวิดีโอเนื้อหาที่สอนนะคะถ้าอยากเข้าใจแบบลึกซึ้ง แต่ถ้าอยากแบบลัดก็ ทบทวนอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน นะ รวมลงมาค่ะ 15,000 รวมธรรมดานะ 15,450 ตรงนี้ลอกได้ค่ะส่วนอื่นๆเนี่ยอันไหนที่มันไปเขียนเองได้ไปเขียนเอง เอาเซ็นชื่อค่ะทุกคนเป็นการเงินส่ง7 กุมภาพันธ์ 62นะคะ พอได้ยอดตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเอายอดตรงนี้มากรอกในใบ สรุปข้างหน้านะคะ หยิบขึ้นมาค่ะ ใบสรุปของเรา53นะคะตรงนี้ไปกรอกเองนะคะ สบายๆค่ะกรอกให้ครบถ้วน สิ่งที่เราจะต้องดูและฟังครูติ๊กตามนี่ค่ะมาตรา3เตระศาสตร์นะคะจะเป็นการหักหน้าที่จ่ายกรณีทั่วไป ส่วน65จัตวากับ69ทวิจะเป็นหัก ส่วนราชการนะอย่าไปยุ่งดีกว่า นะคะ ติ๊กที่3เตระสะเสมอแล้วก็ คนยื่นปกตินะถ้ายื่นเพิ่มเติมเดี๋ยวก็จะยุ่งอีกแหละอาจต้องเสียเบี้ยปรับเงินเพิ่ม นะคะต่อจากนั้นก็มาดูว่า เราหักหน้าที่จ่ายในปี62เดือนมกราค่ะ ใบแนบ มี2รายอ่านดีๆนะคะ2ราย มีแผ่นเดียวไม่ใช่เขียนตามอำเภอใจยุ่งแน่ๆทีนี้รวมยอดเงินได้ทั้งสิ้นค่ะที่มาจากสรุปเมื่อกี้คือ 15,000 แล้วก็ตัวนี้450นะคะ นี่ค่ะ 15,000 กับ 450 เอาละค่ะมาวัดกันที่ว่ามีสติไหมคนที่ไม่มีสติทำไงคะแกก็เขียน 15,000 เป็นเงินได้ทั้งสิ้นใช่ไหมภาษีนำส่ง 450 ใช่ไหมเงินเพิ่มไม่มีเสร็จแล้วรวมไม่มองอะไรเลยไม่ดูอะไรให้ชัดเจนกระดัน 15,450 โอ้โห จะนำส่งภาษี 15,450 ชีวิตนะคะวุ่นวายแน่ๆนะคะสติมันจะต้องมาปัญญาก็จึงจะเกิด แล้วก็เซ็นชื่อค่ะตรงนี้เขียนลงไปเลยค่ะอนุญาตให้ลอกนะคะ แล้วก็เซ็นเราเป็นการเงิน7 กุมภาพันธ์ 62เอาละค่ะเสร็จอีกใบหนึ่งแล้วปกด53ไปคว่ำไว้ ต่อมาใบสุดท้ายนะ ประกันสังคมค่ะประกันสังคมก็มี2ใบเหมือนกันอ้าวเหมือนเดิมทำใบหลังก่อน ครูกรอกพวกนี้ให้ค่ะเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะช้าเนาะ ก็กรอกอะไรที่กรอกให้ได้ก็กรอกให้ เราก็เอาข้อมูลเลขบัตรประชาชน ชื่อนามสกุลของพนักงาน ยอดเงิน จำได้ไหมคะยอดเงินเอาจากเงินเดือนก็ได้ใบเงินเดือน แล้วก็หัก750นะคะหยิบใบเงินเดือนมาทำ สรุปนะคะ 70,000 เงินเดือนทั้งหมดหัก 1,500 อันนี้คือหักเอาไว้นำส่งสรรพากรประกันสังคมโทษ แต่ทีนี้ใบหน้ามันยุ่งอย่างนี้ค่ะคือดันไปพิมพ์ชื่อเป็นผู้จัดการ คือพวกเรานะเป็นแค่การเงินไงดังนั้นเราต้องปลอมลายเซ็นแล้วล่ะค่ะ พูดเล่นนะจริงๆก็คือห้ามเซ็นชื่อตัวเองก็เป็น ผู้จัดการนะคะประกันสังคมจะนำส่งวันที่15 กุมภาพันธ์ของเดือนถัดไปนะคะ โอเคนะเรียบร้อยอย่าบอกว่าไม่ทันนะ ถัดไป มาใบดูใบหน้าค่ะ เราก็มากรอกอันนี้กรอกให้มากรอกอันนี้ นะคะ ประกันสังคมนี้เป็นของเดือนมกราคม 2562 ค่าจ้างทั้งสิ้น 70,000 เงินสมทบนะคะก็คือที่บริษัทออกให้ 1,500 โทษทีเงินสมทบผู้ประกันตนคือหักพนักงาน 1,500 ทั้งวันเหนื่อยมากเบอร์บ้างก็ ครูแก้แล้วนะอย่าบอกว่าครูพูดผิดนะครูแก้แล้วตรงนี้ ไม่ให้คะแนนเพิ่มถ้าเกิดครูผิดจริงๆแล้วไม่ได้แก้ นะคะอันนั้นครูให้เพิ่มได้ แล้วก็นายจ้างสมทบเท่ากันเท่ากันเสมอนะคะหากพนักงานเท่าไหร่นายจ้างสมทบเท่ากันแล้วก็ถือเป็นค่าใช้จ่ายได้สรรพากรอนุญาต แล้วก็เอา2ตัวนี้รวมกันนะยา 73,000 นะยานะเพราะว่าบอกว่ารวมเงินที่จะต้องนำส่งในเดือนหน้าเท่าไหร่เอ่ยก็มีแค่2ก้อนนี้ 70,000 โชว์เฉยๆตัวนี้เขียนเป็นตัวอักษร ที่นำส่ง 3,000 บาทถ้วน กี่ลายคะ2ลาย รายละเอียดติ๊ก1แผ่น โทษนะคะติ๊ก1แผ่น ทุกจุดที่ต้องติ๊กคือติ๊ก เซ็นชื่อไหมคะตรงนี้นำพิมพ์เป็นผู้จัดการเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ห้ามเซ็นชื่อตัวเองนะ15 กุมภาพันธ์ นี่มีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากคือตรงนี้ค่ะครูไม่ได้เขียนให้เพราะครู อยากให้คะแนนไง เราต้องเขียนเองว่า5% ถึงแม้ปัจจุบัน เจอโควิดเข้าไป จะลดลงเหลือ4% หรืออาจจะไม่ให้ส่งเลยก็ได้นะเดี๋ยวรอ นะคะคณะกรรมการเขาพิจารณากันก่อนว่า เพื่อบรรเทาผลกระทบเขาอาจจะไม่หักพวกเราเลยก็ได้ ถามว่าไม่หักดีไหม มันก็ไม่ค่อยดีนะเพราะพอไม่หักปุ๊บบางทีเนี่ยเงินที่เราจะได้รับคืนหรืออะไรยังไงหรือสิทธิบางอย่างนะคะ ก็ มันก็อาจจะลดลงเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะช่วงนี้ แล้วแต่ อะไรเกิดขึ้นก็คือสิ่งที่ดีที่สุดนะ ไม่ต้องเครียด นะคะเรียบร้อยนะคะ ประกันสังคมก็เสร็จแล้ว ทีนี้ เราก็เอาไปเจาะรูทั้งหมด แล้วก็เอาไปใส่แฟ้มเลขอะไรนะนะคะที่ครูสั่งไว้ว่าให้เอาไปใส่แฟ้มที่เป็นอย่าลืมหัวตรงนี้นะเดี๋ยวสลับไปสลับมาจะงงแฟ้ม ที่8ที่เป็นเรื่องของภาษีและประกันสังคมโดยเรียงจาก ของเดือนก่อนไว้ข้างหลังนะโอเคไม่ต้องกังวลค่ะก็ถือว่าเราสรุปจบกันตรงนี้แล้วนะคะแล้วเดี๋ยววิธีการจัดแฟ้มครูจะ ให้เราตรวจทานอีกรอบหนึ่งโดยจะอัดเป็นคลิปต่างหากนะคะคลิปส่งท้ายคือตรวจทานแฟ้มก่อนส่งเพื่อเก็บคะแนน สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าจบนะน่าจะจบเดี๋ยวครูขอคิดดูอีกทีก่อนมึนๆงงๆแต่คิดว่าน่าจะทำเสร็จหมดแล้วแหละ สบายใจนะคะ